สวัสดีครับท่านผู้ฟัง กับผมรองศาสตราจารย์สงบเชื้อทอง
สวัสดีค่ะดิฉันพลอากาศตรีหญิงกัญจนาสิงหพานิชเชื้อทองค่ะ
วันนี้จะได้พูดถึงเรื่องศีลบารมีที่พระโพธิสัตว์ทรงเสวยพระชาติเป็นพระเจ้าภูริทัตทรงบำเพ็ญศีลบารมี โดยมีข้อความดังต่อไปนี้
อรรถกถา ภูริทัตตชาดก ว่าด้วยพระเจ้าภูริทัตทรงบำเพ็ญศีลบารมี กัจฉปกัณฑ์ พระศาสดาเมื่อทรงอาศัยกรุงสาวัตถี ประทับอยู่ในพระเชตวันมหาวิหาร ทรงปรารภอุบาสกทั้งหลาย แล้วตรัสพระธรรมเทศนานี้ดังนี้ ได้ยินว่าในวันอุโบสถ อุบาสกเหล่านั้นอธิษฐานอุโบสถแต่เช้าตรู่ ถวายทาน ภายหลังพัดต่างถือของหอมและดอกไม้เป็นต้น ไปยังพระเชตวัน นั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่งเพื่อฟังธรรม ก็ในกาลนั้น พระศาสดาเสด็จมายังธรรมสภา ประทับนั่งบนพุทธอาสน์ที่เขาตกแต่งไว้ ตรวจดูภิกษุสงฆ์ทรงทราบว่า ก็บรรดาภิกษุสงฆ์ทั้งหลาย ธรรมกถาตั้งขึ้นปรารภภิกษุเหล่าใด พระตถาคตทั้งหลายทรงเจรจาปราศัยกับภิกษุเหล่านั้น เพราะเหตุนั้น วันนี้ธรรมกถาที่เกี่ยวกับบุรพจริยา ตั้งขึ้นปรารภอุบาสกทั้งหลายดังนี้แล้ว จึงทรงเจรจาปราศัยกับอุบาสกเหล่านั้น แล้วตรัสถามว่า พวกเธอเป็นผู้รักษาอุโบสถหรืออุบาสกทั้งหลาย เมื่ออุบาสกกราบทูลให้ทรงทราบจึงตรัสว่าดีละอุบาสกทั้งหลาย ก็ข้อที่พวกเธอเมื่อได้พระพุทธเจ้าผู้เช่นเราเป็นผู้ให้โอวาท พึงกระทำอุโบสถ จัดว่าเธอกระทำกรรมอันงาม ไม่น่าอัศจรรย์เลย แม้โบราณกะบัณฑิตผู้ไม่เอื้อเฟื้อละยศใหญ่ กระทำอุโบสถได้เหมือนกัน ดังนี้แล้ว ได้ทรงเป็นผู้นิ่ง อันภิกษุเหล่านั้นทูลอาราธนาแล้ว จึงทรงนำอดีตนิทานมาว่า ภิกษุทั้งหลาย ในอดีตกาลยังมีพระราชาพระองค์หนึ่งทรงพระนามว่าพรหมทัต ครองราชสมบัติในกรุงพาราณสี ทรงประทานตำแหน่งอุปราชแก่พระราชโอรส ทอดพระเนตรเห็นยศใหญ่ของพระราชโอรสนั้น จึงทรงเกิดความระแวงขึ้นว่า พระราชโอรสจะพึงยึดแม่ราชสมบัติของเรา จึงรับสั่งให้เรียกพระราชโอรสนั้นมา แล้วตรัสว่า ดูก่อนพ่อ เธอไม่อาจจะอยู่ในที่นี้ เธอจงออกไปจากที่นี้ แล้วไปสู่ที่ที่เธอชอบใจ โดยล่วงไปแห่งเรา เธอจงยึดเอาราชสมบัติอันเป็นของแห่งตระกูล พระราชโอรสทรงรับพระดำรัสแล้ว ถวายบังคมพระราชบิดาแล้ว เสด็จออกจากพระนคร เสด็จไปยังแม่น้ำยมุนาโดยลำดับทีเดียว แล้วให้สร้างบรรณศาลา ในระหว่างแม่น้ำยมุนา สมุทรและภูเขา มีรากไม้และผลไม้เป็นอาหาร อาศัยอยู่ในที่นั้น ครั้งนั้น นางนาคบรรณวิกา ผู้ที่สามีตายตนหนึ่งในภพนาค ผู้สถิตอยู่ฝั่งสมุทร ตรวจดูยศของคนเหล่าอื่นผู้มีสามี อาศัยกิเลสกระสันขึ้น จึงออกจากภพนาค เที่ยวไปที่ฝั่งสมุทร เห็นรอยเท้าของพระราชโอรส จึงเดินไปตามรอยเท้า ได้เห็นบรรณศาลานั้น ครั้งนั้น พระราชโอรสได้เสด็จไปสู่ป่าเพื่อต้องการผลไม้ นางเข้าไปยังบรรณศาลา เห็นเครื่องราชทำด้วยไม้และบริขารที่เหลือ จึงคิดว่า นี้ฉลอยว่าจะเป็นที่อยู่ของบรรพชิตรูปหนึ่ง เราจักทดลองเขาบวชด้วยศรัทธาหรือไม่หนอ ก็ถ้าเขาจะบวชด้วยศรัทธาจะน้อมไปในเนกขัมมะ เขาจะไม่ยินดีการนอนที่เราตกแต่งไว้ ถ้าเขายินดียิ่งในกาม จะไม่บวชด้วยศรัทธา ก็จะนอนเฉพาะในที่นอนที่เราจัดแจงไว้ เมื่อเป็นเช่นนี้ เราจะจับเขากระทำให้เป็นสามีของตน แล้วจักอยู่ในที่นี้เอง นางไปสู่ภพนาคนำดอกไม้ทิพย์และของหอมทิพย์มาจัดแจงที่นอน อันสำเร็จด้วยดอกไม้ นำดอกไม้ไว้ที่บรรณศาลา เกลี่ยจุนของหอมประดับบรรณศาลา แล้วไปยังภพนาคตามเดิม พระราชโอรสเสด็จมาในเวลาเย็น เข้าไปยังบรรณศาลา ทรงเห็นความเป็นไปจึงคิดว่า ใครหนอจัดแจงที่นอนนี้ ดังนี้แล้ว จึงเสวยผลไม้น้อยใหญ่ คิดว่า น่าอัศจรรย์ดอกไม้มีกลิ่นหอม ใครตกแต่งที่นอนให้เป็นที่ชอบใจของเรา เกิดโสมนัสขึ้น ด้วยไม่ได้บวชด้วยศรัทธา จึงนอนพลิกกลับไปมาบนที่นอนดอกไม้ ก้าวลงสู่ความหลับ วันรุ่งขึ้น เมื่อพระอาทิตย์ขึ้นไป ลุกขึ้น แต่ไม่ได้กวาดบรรณศาลา ได้ไปเพื่อต้องการแก่รากไม้และผลไม้น้อยใหญ่ในป่า ในขณะนั้น นางนาคบรรณวิกามาเห็นดอกไม้เหี่ยวแห้ง รู้ว่า ท่านผู้นี้น้อมใจไปในกาม ไม่ได้บวชด้วยศรัทธา เราอาจจะจับเข้าได้ ดังนี้แล้ว นำดอกไม้เก่าๆออกไป นำดอกไม้อื่นๆมา จัดแจงที่นอนดอกไม้เหมือนอย่างนั้นนั่นแล ประดับบรรณศาลาและเกลี่ยดอกไม้ในที่จนกรม แล้วไปยังภพนาคตามเดิม แม้ในวันนั้น พระราชโอรสนั้นก็นอนบนที่นอนดอกไม้ วันรุ่งขึ้นจึงคิดว่า ใครหนอประดับบรรณศาลานี้ พระองค์ไม่ไปเพื่อต้องการผลไม้น้อยใหญ่ ได้ยืนอยู่ในที่กำบังไม่ไกลจากบรรณศาลา ฝ่ายนางนาคมานวิกา ถือของหอมและดอกไม้เป็นอันมากมายังอาสมบท พระราชโอรสพอเห็นนางนาคมานวิกา ผู้ทรงรูปอันเลอโฉม มีจิตปฏิพัทธ์ไม่แสดงตน เข้าไปยังบรรณศาลาของนาง เข้าไปในเวลาจัดแจงดอกไม้แล้วถามว่า เจ้าเป็นใคร นางตอบว่า ข้าแต่นาย ฉันชื่อว่านางนาคมานวิกา พระราชโอรสตรัสถามว่า เธอมีสามีแล้วหรือยัง นางตอบว่า ข้าแต่นาย แต่ก่อนฉันมีสามี แต่เดี๋ยวนี้ฉันยังไม่มีสามี เป็นม่ายอยู่ ท่านเล่าอยู่ที่ไหน พระราชโอรสตอบว่า ฉันชื่อว่าพรหมทัตกุมาร โอรสของพระเจ้ากรุงพาราณสี ก็ท่านเล่าเพราะเหตุไรจึงละภพนาคเที่ยวอยู่ในที่นี้ นางตอบว่า ข้าแต่นาย ดิฉันตรวจดูยศของพวกนางนาคมานวิกา ผู้มีสามีในที่นั้น อาศัยกิเลสจึงกระสันขึ้น ออกจากภพนาคนั้น เที่ยวแสวงหาสามี พระราชโอรสตรัสว่า เพราะเหตุนั้นแล นางผู้เจริญ แม้เราก็ไม่ได้บวชด้วยศรัทธา เพราะถูกพระบิดาขับไล่ จึงมาอยู่ในที่นี้ เจ้าอย่าคิดไปเลย เราจะเป็นสามีของเจ้า แม้คนทั้งสองก็ได้อยู่สมัครสังวาสกันในที่นั้นนั่นเอง นางสร้างตำหนักมีค่ามากด้วยอานุภาพของตนแล้ว นำบัลลังก์อันควรค่ามากแล้วตกแต่งที่นอน จำเดิมแต่นั้นมา พระราชโอรสนั้นไม่ได้เสวยรากไม้และผลไม้น้อยใหญ่ เสวยแต่ข้าวและน้ำอันเป็นทิพย์เหล่านั้นเลี้ยงชีวิต ครั้นต่อมาภายหลัง นางนาคมานวิกาตั้งครรภ์คลอดบุตรเป็นชาย พวกญาติได้ขนานนามท่านว่า สาคละพรหมทัต เพราะท่านประสูติที่ฝั่งแม่น้ำสาคร ในเวลาที่เดินได้ นางนาคมานวิกาก็คลอดบุตรเป็นหญิง พวกญาติขนานนามนางว่าสมุทชา เพราะนางเกิดที่ริมฝั่งสมุทร ก็แลเมื่อระยะการล่วงเลยไป ครั้งนั้นพรานไพรชาวกรุงพาราณสีคนหนึ่งถึงที่นั้นแล้ว ได้กระทำปฏิสันถานจำพระราชโอรสได้อยู่ในที่นั้นสองสามวันแล้วกล่าวว่า ข้าแต่สมมุติเทพ ข้าพระองค์จะบอกความที่พระองค์อยู่ในที่นี้แก่ราชตระกูล ไหว้ท่านแล้วออกจากที่นั้นได้ไปสู่พระนคร ในการนั้นพระราชาก็สวรรคต พวกอมาตย์ได้ทำพระสรีรกิจแก่ท้าวเธอ แล้วประชุมกันในวันที่เจ็ด ปรึกษากันว่าชื่อว่าราชสมบัติอันไม่มีพระราชาย่อมดำรงอยู่ไม่ได้ พวกเราไม่รู้ที่อยู่ของพระราชโอรส ยังมีพระชนอยู่หรือว่าไม่มี จึงปล่อยพุทธรสยึดเอาพระราชา ขณะนั้นพรานไพรเข้าไปสู่พระนครทราบเรื่องนั้นของอมาตย์เหล่านั้น จึงไปยังสำนักของพวกอมาตย์แล้วคิดว่า เราอยู่ในสำนักของพระราชโอรสสามสี่วันแล้วจึงมา จึงได้บอกเรื่องนั้น ลำดับนั้นอมาตย์ทั้งหลายได้ฟังดังนั้นแล้ว ได้ทำสักการะแก่เขา มีเขาเป็นผู้นำทางไป ในที่นั้นได้กระทำปฏิสันถานแล้ว บอกความที่พระราชาสวรรคตแล้วทูลว่า ขอพระองค์จงครองราชสมบัติเถิดพระเจ้าข้า พระราชโอรสทรงดำริว่า เราจะรู้จิตของนางนาคมานวิกา ดังนี้แล้ว เข้าไปหาเธอแล้วตรัสว่า ดูก่อนนางผู้เจริญ พระบิดาของเราสวรรคตแล้ว อำมาตย์ทั้งหลายมาในที่นี้ เพื่อยกฉัตรให้เรา ไปกันเถิดนางผู้เจริญ เราทั้งสองจะครองราชสมบัติในกรุงพาราณสีประมาณสิบสองโยชน์ เธอจักเป็นใหญ่กว่าหญิงหมื่นหกพันคน นางกล่าวว่า ข้าแต่นาย ดิฉันไม่อาจไปกับท่านได้ พระราชโอรสถามว่าเพราะเหตุอะไร นางกล่าวว่า พวกเราเป็นอสรพิษร้าย โกรธเร็ว ย่อมโกรธแม้ด้วยเหตุเพียงเล็กน้อย แล้วชื่อว่าการอยู่ร่วมผัวเป็นภาระหนัก ถ้าดิฉันเห็นหรือได้ยินสิ่งอะไรก็โกรธ แลดูอะไร จัดกระจัดกระจายไปเหมือนกำธุลี เพราะเหตุนั้น ดิฉันจึงไม่อาจไปกับท่านได้ แม้วันรุ่งขึ้น พระราชโอรสก็อ้อนวอนเธออยู่นั่นเอง ลำดับนั้น นางจึงกล่าวกับท่านอย่างนี้ว่า ดิฉันจะไม่ไปด้วยปริยายเรไร ส่วนหน้ากุมารบุตรของเราเหล่านี้เป็นชาติมนุษย์ เพราะเกิดโดยสมภพกับท่าน ถ้าบุตรเหล่านั้นยังมีความรักในเรา ท่านจงอย่าประมาทในบุตรเหล่านั้น แต่บุตรเหล่านี้แลเป็นพืชน้ำละเอียดอ่อน เมื่อเดินทางต้องลำบาก ต้องลมแดดจะพึงตาย ท่านพึงให้ขุดเรือลำหนึ่งให้เต็มด้วยน้ำ แล้วให้บุตรเหล่านั้นเล่นน้ำนำไป พึงกระทำสระโบกขรณี ในพื้นที่ในภายในพระนครแก่บุตรเหล่านั้น ก็แลนางครั้นกล่าวอย่างนี้แล้ว ไหว้พระราชโอรสทำประทักษิณ กอดพวกบุตรให้นั่งระหว่างถัน จูบที่ศีรษะ มอบให้แก่พระราชโอรส ร้องไห้คร่ำครวญและหายไปในที่นั้นนั่นเอง ได้ไปยังภพนาคตามเดิม ฝ่ายพระราชโอรสถึงความโทมนัส มีพระเนตรนองด้วยน้ำตา ออกจากนิเวศ เช็ดนายนาแล้วเข้าไปหาพวกอำมาตย์ พวกอำมาตย์เหล่านั้นอภิเษกพระราชโอรสนั้นในที่นั้นนั่นเอง แล้วทูลว่า ข้าแต่สมมุติเทพ พวกข้าพระองค์จะไปยังนครของพระองค์พระเจ้าข้า พระราชาตรัสว่า ถ้าเช่นนั้น พวกท่านจงรีบขุดเรือยกขึ้นสู่เกวียนให้เต็มด้วยน้ำ ขอท่านจงเกลี่ยดอกไม้ต่างๆ อันสมบูรณ์ด้วยสีและกลิ่นบนหลังน้ำ บุตรทั้งหลายของเราผู้มีพืชแต่น้ำ บุตรเหล่านั้นเล่นน้ำในที่นั้นจักไปสบาย พวกอำมาตย์ได้กระทำเหมือนอย่างนั้น พระราชาเสด็จถึงกรุงพาราณสี เสด็จเข้าไปยังนครที่ตกแต่งไว้ แวดล้อมไปด้วยหญิงนักฟ้อนและอำมาตย์เป็นต้นประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน คน ประทับนั่งบนพื้นใหญ่ เสวยน้ำมหาปานะเจ็ดวัน แล้วให้สร้างสระโบกขรณีเพื่อประโยชน์แก่พวกบุตร พวกบุตรได้เล่นในที่นั้นเนืองนิด ภายหลังวันหนึ่ง เมื่อพวกบุตรพากันเล่นน้ำในสระโบกขรณี เต่าตัวหนึ่งเข้าไป ไม่เห็นที่ออก จึงดำลงในพื้นสระโบกขรณี ในเวลาเด็กเล่นน้ำ ผุดขึ้นจากน้ำ โผล่ศีรษะขึ้นมา เห็นพวกเด็กเหล่านั้นจึงดำลงไปในน้ำอีก พวกเด็กเหล่านั้นเห็นเต่านั้นจึงสะดุ้งกลัว ไปยังสำนักของพระราชบิดากราบทูลว่า ข้าแต่พ่อ ในสระบกขรณียังมียักษ์ตนหนึ่ง ทำพวกข้าพระองค์ให้สะดุ้ง พระราชาทรงสั่งบังคับพวกราชบุรุษว่า พวกท่านจงไปจับยักษ์นั้นมา ราชบุรุษเหล่านั้นทอดแห นำเต่าไปถวายแด่พระราชา พระกุมารทั้งหลายเห็นเต่านั้นแล้วร้องว่า นี้ปีศาจพ่อ นี้ปีศาจพ่อ พระราชาทรงกริ้วเต่าด้วยความรักในบุตร จึงสั่งบังคับว่า พวกท่านจงไปทำกรรมกรแก่เต่านั้นเถิด ในบรรดาราชบุรุษเหล่านั้น ราชบุรุษคนหนึ่งกล่าวว่า เต่านี้เป็นผู้ก่อเวรแก่พระราชา ควรจะเอามันใส่ในครก แล้วเอาสากตำทำให้เป็นจุณ อำมาตย์บางพวกกล่าวว่า ควรจะปิ้งให้สุกในไฟถึงสามครั้งแล้วจึงกิน อำมาตย์บางพวกกล่าวว่าควรจะต้มมันในกระทะนั่นแล แต่อำมาตย์คนหนึ่งผู้กลัวน้ำกล่าวว่า ควรจะโยนเต่านี้ลงในน้ำวนแห่งแม่น้ำยมุนา มันจะถึงความพินาศใหญ่ในที่นั้น เพราะกรรมกรของเต่านั้นเห็นปานนี้ย่อมไม่มี เต่าได้ฟังถ้อยคำของเขา จึงโผล่ศีรษะขึ้นมาพูดอย่างนี้ว่า ข้าแต่ท่านผู้เจริญ เหตุอะไรของท่านเราทำผิดอะไร ที่ท่านวิจารณ์ถึงกรรมกรเห็นปานนี้กับเรา ก็เราสามารถอดกลั้นกรรมกรนอกนี้ได้ ก็แลผู้นี้เป็นผู้หยาบช้าเหลือเกิน ท่านอย่ากล่าวคำเห็นปานนี้เลย พระราชาสดับดังนั้น ทรงดำริว่า ควรจะสร้างทุกข์กับเต่านี้แหละ ดังนี้แล้ว จึงให้ทิ้งลงไปในน้ำวนแห่งแม่น้ำยมุนา เต่านั้นถึงห้วงน้ำ อันเป็นที่ไปสู่ภพนาคแห่งหนึ่ง ได้ไปสู่ภพนาคแล้ว ลำดับนั้น พวกนาคมานพบุตรของพญานาคชื่อว่า ทัตตรัฐะ กำลังเล่นอยู่ในห้วงน้ำนั้น เห็นเต่านั้นจึงกล่าวว่า พวกท่านจงจับมันเป็นทาส เต่านั้นคิดว่าเราพ้นจากพระหัตถ์ของพระเจ้าพาราณสีแล้ว บัดนี้ถึงมือของพวกนาคผู้หยาบช้าเห็นปานนี้ เราจะพึงพ้นด้วยอุบายอะไรหนอ เต่านั้นคิดว่า อุบายนี้ใช้ได้ เราจะพึงพูดมุสาวาทจึงจะพ้น แล้วกล่าวว่า พวกท่านมาจากสำนักของพญานาคชื่อว่าทัตตรัฐะ เพราะเหตุไรท่านจึงกล่าวกับเราอย่างนี้ เราเป็นเต่าชื่อจิตตจุละ เป็นทูตแห่งพระเจ้าพาราณสี มายังสำนักของพญานาคชื่อว่าทัตตรัฐะ พระราชาของเราประสงค์จะให้ธิดาแก่พญานาคชื่อว่าทัตตรัฐะ จึงส่งเรามา ขอท่านจงแสดงเราแก่พญานาคนั้นเถิด นาคมานพเหล่านั้นเชื่อแล้วเกิดโสมนัส พาเต่านั้นไปยังสำนักพระราชา กราบทูลความนั้นแล้ว พระราชารับสั่งให้เรียกเต่านั้นมาด้วยคำว่า จงนำมันมาเถิด พอเห็นเต่านั้นจึงพอพระทัยตรัสว่า ผู้มีร่างลามกเห็นปานนี้ ไม่สามารถจะทำทูตกรรม เต่าได้ฟังดังนั้นจึงกราบทูลว่า ข้าแต่มหาราชเจ้า ก็ชื่อว่าผู้เป็นทูตจะพึงมีร่างกายประมาณเท่าลำตาลหรือ ความจริงร่างกายเล็กหรือน้อยไม่เป็นประมาณ การทำกรรมในที่ที่ไปแล้วไปแล้วให้สำเร็จนั่นแลเป็นประมาณ ดังนั้นข้าแต่มหาราชเจ้า ทูตเป็นอันมากของพระราชาของเราเป็นมนุษย์ ย่อมทำกรรมบนบก นกย่อมทำกรรมบนอากาศ ข้าพระองค์ชื่อว่าจิตตจุละ ถึงฐานันดรเป็นที่โปรดปรานของพระราชา เป็นผู้ปกครองหมู่บ้านย่อมทำกรรมในน้ำ ขอพระองค์อย่าข่มขู่ดูหมิ่นข้าพระองค์เลย ดังนี้แล้ว จึงสรรเสริญคุณของตน ลำดับนั้น พระยานาคทัตตลัทธะจึงถามเต่านั้นว่า ก็ท่านเป็นผู้อันพระราชาส่งมาเพื่อต้องการอะไร เต่ากล่าวว่า ข้าแต่มหาราชเจ้า พระราชาของข้าตรัสกับข้าอย่างนี้ว่า เราจะทำมิตรธรรมกับพระราชาชาวชมพูทวีปทั้งสิ้น บัดนี้เราควรจะทำมิตรธรรมกับพญานาคทัตตลัทธะ เราจะให้นางสาวสมุทชาผู้เป็นธิดาของเราแก่พญานาคทัตตลัทธะ จึงส่งข้ามาด้วยพระดำรัสว่า ขอท่านอย่ากระทำการเนิ่นช้า จงส่งบุรุษทั้งหลายไปกับข้า และกำหนดวันรับนางทาริกาเถิด พญานาคนั้นยินดีให้กระทำสักการะแล้ว ส่งนาคมานพสี่นายไปกับเต่านั้นด้วยคำว่า พวกท่านไปเถิด จงฟังคำของพระราชา กำหนดวันแล้วจงมา นาคมานพเหล่านั้นรับคำแล้ว จึงพาเต่าออกจากภพนาค เต่าเห็นสระปทุมสระหนึ่งในระหว่างแม่น้ำยมุนากับกรุงพาราณสี มีความประสงค์จะหนีไปด้วยอุบายอย่างหนึ่ง จึงกล่าวอย่างนี้ว่า ดูก่อนนาคมานพทั้งหลายผู้เจริญ พระราชาของเราและบุตรภรรยาของพระราชา เห็นเราเที่ยวไปในน้ำไปสู่พระราชนิเวศ อ้อนวอนว่า ท่านจงให้ดอกปทุมแก่เราทั้งหลาย จงให้รากเหง้าบัว เราจะถือเอารากเหง้าบัวเหล่านั้น เพื่อประโยชน์แก่เขาเหล่านั้น พวกท่านจงปล่อยข้าในที่นี้ แม้เมื่อพวกท่านไม่เห็นข้า จงล่วงหน้าไปยังสำนักของพระราชา เราจะเห็นพวกท่านในที่นั้นนั่นแล นาคมานพเหล่านั้นเชื่อถ้อยคำของเต่านั้น จึงได้ปล่อยเต่านั้นไป เต่าได้แอบอยู่ที่ส่วนข้างหนึ่งในที่นั้น ฝ่ายนาคมานพไม่เห็นเต่า จึงเข้าไปเฝ้าพระราชาด้วยเพศแห่งมานพ ตามสัญญาว่าเราจะไปสำนักพระราชา จบ กัจฉปกัณฑ์